เออโอ้โห พันแปด โอ้ โอ้
二条。
โหจุกไปเลยจ้ะโอ้พูดไม่ออกได้แบบนี้ว้าวโอ้ my gosh
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงและความชอบส่วนตัวในการเสี่ยงโชค ผู้ที่มีปัญหาด้านทุนทรัพย์ และผู้ที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีไม่ควรเล่นตาม เตือนแล้วนะคะ
ดีค่ะเพื่อนๆกลับมาพบกับเจ๊สวยนะจ๊ะ วันนี้เจ๊สวยก็พาเพื่อนๆมาเล่นเกมมาจองนะแต่วันนี้เปลี่ยนเป็นมาจองสองนะจ๊ะ
可以看到你的牌了哦。
วันนี้ทุนหนาจ้ะพูดเลย หนึ่งพันยี่สิบเศษยี่สิบนี่คือเศษที่เหลือก็ไม่ได้ทอนแต่เติมไป
快点吧，我等的花都谢了。
หนึ่งพัน เด้อเออแต่ว่า bet มันหนักเลยวันนี้ bet ที่ห้าสิบบาทมาลองลุ้นดูว่ามันจะแตกแบบโบ๊ะบะให้เราดูไหมเออเวลาเล่น bet เยอะนะแตกมันก็จะบอกว่าโอ๊ยฉันสะใจเออเวลาได้นะ
东园一点红。
มันจะดูแบบโอ้โหยอดเงินแบบว่าโอ้โห เนี่ยวายลงแบบนี้มันน่าไหม วายลงแบบแถวสองแล้วไม่ต่อนี่น่าทุบมาก
东园一点红。
อารมณ์เสียเมื่อกี้นะพูดเลยอ้าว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 มามาขออีกตัวเอาจัดแต่หัววันเลย เลยเลยป้ายเลยทำไม เฮ้ย เลยเก่งเกมนี้เป็นตัว scatter ที่บอกว่าเลยเก่งเลยป้ายเก่งเลยขอบเก่งลมเสีย <laughs> เล่นแล้วก็อินนะจ๊ะใครๆเป็นเหมือนเจ๊สวยบ้างเล่นแล้วอินแบบนี้ <laughs> บ้าไปแล้ว อินเบอร์แรงมีความลุ้นสุดๆ
全中，
เอาวายไหลต่อไหมเอาไหลสิจ้ะโอ้ยสวยงามพันห้าสิบบาทโอ้กลับมาแล้วค่ะทุนของฉันนะเห็นไหมเวลา
五条。
bet เยอะนะแตกโบ๊ะบามากใครที่ทุนเยอะแนะนำ bet เยอะเลยนะจ๊ะแต่ถ้าใครทุนน้อยก็ไม่ต้องไปวู่วามตามเขาเนาะเออเล่นตามทุนที่เรามีนี่เห็นไหมล่ะเวลามันแตกเออเจ๊สวยก็ไม่ค่อยได้เล่นทุนเยอะเพราะว่าเจ๊สวยชอบเล่นแบบ safe safe อะแต่ก็สลับบ้างอะเนาะเออสลับบ้างทำให้เพื่อนๆดูบอกว่าเล่นให้เพื่อนๆดูบอกว่าทุนเยอะบ้างทุนน้อยบ้างเพื่อนๆจะได้ไม่เบื่อนะหลายๆรูปแบบ
二条，
เออไหลไปจะสวยงามไหลโอ้ไหลสิจ้าสนแดงเห็นมาแล้ว เอ้ยห้าละโอ้โหวายสามตัวแบบนี้ไม่ไหลก็แย่แล้วแม่
五条。
อืมได้มาอีกแล้วจ้าพันสี่โอ้โห วันนี้วันดีป่ะวันเนี้ยเดี๋ยวไปดูดวงก่อนดิโอ้ยถ้าวันดีนี่มันจะนั่งเล่นทั้งวันเลยโอ้ยถ้าเล่นแล้วมันจะได้เบอร์นี้ก็ เออเป็นวันของฉันปะเนี่ย ใครติดดูดวงเหมือนเจ๊สวยบ้างสายมูจ้าสายมู สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง บาทโอ้ปังมากแม่ เออวันหลังต้องเล่น bet ห้าสิบบ่อยๆป่ะวะเนี่ย <laughs> เนี่ยได้ใจเป็นไงเลิงจ้าเลิง
二条，
เออโอ้โห พันแปด โอ้โอ้โหจุกไปเลยจ้ะโอ้พูดไม่ออกได้แบบนี้ว้าวโอ้
二条。
my gosh <laughs> โอ้ my goodness เดี๋ยวนี้สมัยนี้เขาชอบพูดแบบนี้เนาะดูสับไฮโซ เออพันเก้าร้อยห้าสิบสองบาทโอ้โหยัวเยจ้ะพอสิรออะไรเออห้าพันหกแล้วนะห้าพันหกไม่พอก็บ้าแล้วเจ๊สวยขอพอดีกว่าพอใจแล้วสวัสดีค่ะ